ป๋าบ่ป๋านี่อ่อนซ่อนมันหยังผู้หญิงไหมปืดบ่อยากตัว
จังบ่มีเนาะจมต้องมื้อเช้านี่
จ่มดู๋หลายซังบ่ตายเนาะ
ฮะมึงว่าหยังวังหันน่ะ
บ่แม่นหยังดอก ข้อยว่าหญ้านาเจ้าคือหลายแท้
ห่วยกูฟังเบิ่งวังหันมันบ่แม่นวางสิได้ดอกนี่มึงอย่าจมให้กูเด้อ
โอ้ยจักมื้อเจ้าเว้าอิหยังดอกข่อยรำคาญ
คันเว้าแล้วมึงเข้าข้างเมียมึงติเดี๋ยวนี้
บ่ละข่อยรำคาญ
ห่วย
จมตั้งมื้อเช้าจนสิค่ำ
รำคาญจังได อืมกูบ่ได้จม
บ่เช้ามีปากกะเที่ย
กูเว้ากูบอกกูจักบ่มึงเบิ่งดูบักผิดมึงว่ามันเกี่ยวเป็นบ่เข้านั่นน่ะกูว่ามันมันหัดฟ้อนนั่นน่ะ
เขาก็พอเกี่ยวได้อยู่ดีล่ะแม่
โอ้ยแบบนี้กูว่ามันหูจักแต่ขาวๆอยู่กองล่ะคือเฮ็ดเปล่าเฮ็ดเปล่าแล้วหือมึงเฮ็ดหยังมึงหันมึงยกขาใส่ไผ
หือ หญ้าของขาแหมแม่
แม่นบ่เดี๋ยวนี้หญ้าอีหยังสิไปควงขามึงอืมมึงยายกูสูนเด้อมื้อนี้บักเทศ
อิหยังแม่
บอกมันเกี่ยวไว้ไหมแน่นั่นน่ะ
เอาเขาก็เกี่ยวนี่ล่ะแม่เจ้าจมดูหลาย
กูบ่ได้จมกูเว้า
โอ้ยช่างบ่มีปากเนาะ
หึ ซังบ่ตายเนาะเว้าดู๋ดู๋นี่
เอ้ามึงเฮ็ดหยังมึงหั่นมึงแน่บักกอกใส่ผู้ใดวะ
เกาหัวซื่อซื่อดอกย่า
เกาหัวอีหยังคือยังอยู่จังสี่วะบักผิด
อิหยังแม่
มึงสอนเมียมึงใหม่แน่เด้อกูว่ามันเกี่ยวเขาบ่คือดอกจังสี่มึงก็มาเป็นลูกเป็นเมียเนาะ
เขาก็สิเป็นไปเรื่อยแล้วแม่ก็มาฝึกมาสอนเอาตัวแม่ไผว่ามันเป็นมาแต่ในท้อง
คันกูเว้าน่ะมึงเข้าข้างแต่เมียมึง
เขาก็ว่าความจริงนี่ล่ะบ่ได้เข้าข้างนี่ล่ะ
คันแม่เว้าหยังอะเถียงอยู่ชอดชอดจะจะกูเกี่ยวสับหัวจักบาทดอก
จมเศร้าจมแรงตื่นมาได้ยินแต่เสียงผู้เดียวโลด
กูบ่ได้จมกูบอกกูอยากให้สูได้อยู่ได้กินถ้าสูมีลูกมีเต้ามาเฮ็ดจังใดสูสิเอาหยังกินมันป้อนมัน
ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเอิ้น
เดี๋ยว
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านเอิ้น
เอิ้นไปหยัง
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นบอกให้มาเอิ้นไปประชุมเอาสุกรมาเลี้ยง
ไม่หยังล่ะสุกร
กับหมาน้อยนั่นแหละ
มาน้อย
มันแม่นบ่ล่ะสุก่อนกูว่ามันหมูเด้เขาว่า <laughs> ไปพากันไปโลดกูสิเกี่ยวกับอีนางเองดอกเขา
ฉันเกี่ยวถาเด้อแม่
เข้าไปเฝ้ามาเด้อเขาสิขอบ โอ้ย โอ้ยส่งเจ็บแอวแต่น้อบาดนี้นะ
หาแต่เรื่องสิไปเนาะย่า
เอ้า กูจมมาเจ็บแอวกูว่ามันเจ็บแอวเดี๋ยวมึงสิมาหากูหาเรื่องยังบ่ทันมาสิไปไสอยู่เนี่ย โอ้เอียนี่สั่งอืม
สั่งบ่ตายเนาะ สิเอามูลไปขายหมด
มึงว่าหยังเกาะ
บ่แม่นหยังดอก
นั่ง กูสิไปเศร้าจะข้าวก่อนกูเก็บแอวหลายเดี๋ยวเนี่ย
คือบ่เฮ็ดให้มันตกหน้าก่อนจั่งไป
เอาอีนี่แม่ คนเจ็บแม่มึงสิไปให้ตายก่อนตี เกี่ยวเพียงมึงแม่ เป็นลูกไข่เขาน่ะน่ะ
เจ้านี่หาแต่เรื่องสิไปเนาะ
เกี่ยวมันมาสู่ห่วงนั่นเนี่ยห่วงนี่กับบ่เกี่ยวเนี่ยเกี่ยวเอาแน่เนี่ย โอ้ย เกี่ยวเขากับบ่ร้อน มาจังไหนก็ให้กูไปเศร้าเมียจะเข้าก่อน มึงเกี่ยวถ่ายอยู่นี่แหละซาบักทิดมา กูเนี่ยสมาว่า ขึ้นเฮียนมาที่แรกแท้เนาะ โอ้แบบนี้เนี่ยกูไปมันขึ้นเฮียนเลย
เฮ้ย สั่งบ่ตายเนาะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
กูมากินมานี่ล่ะกูสิบอกบักทิด ให้มันป่ามันซะเลย มาสูนแต่น่าเว้ามากเนี่ย
ทาเข้าไป ทาเข้าไป เบิ่งอั่น จักสิทาไปให้ผู้ใดเบิ่ง ผัวก็ตายแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย โอ้อีนี่แม่จองหองเลยคนนะกูสิเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของกูตัว มึงมีหน้าที่เกี่ยวมึงก็เกี่ยวไปเป็นหยัง
เบิ่งอั่น ข้าวใกล้ข้าวรวงมีแรงแล้ว
<laughs> มึงอย่ามาว่ากูแบบนี้เด้อ กูงามกว่ามึงพุ่น
แต่เขา แต่ข้อยเป็นสาวเป็นแสข้อยก็บ่ทาจักเที่ยเด้อแป้งลิปสติกนี่
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้มึงเถียงกูติ มึงอยากท่าหลายแม่นบ่
ข้อยบ่ทาดอก ผัวข้อยก็มีแล้ว ข้อยสิให้ข้อยทาไปอวดผู้ใด
โอ้อีนี่แม่เถียงบ่ตกฟากแบบนี้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว มีหน้าที่เฮ็ดมึงก็เฮ็ดเป็นหยัง กูเป็นแม่มึงตัวเดียวนี้แม่ กูสิเฮ็ดหยังมันเป็นหยัง กูเกิดก่อนสูตัว
เบิ่งข้าวหนังเหี่ยวมีแรง จักสิทาไปให้ผู้ใดเบิ่ง
โอ้อีนี่บ่ไหวบ่ไหว กูสิเฮ็ดหยังมันยากหยังนำกูวะ
ย่าเกี่ยวบาดมือย่าเกี่ยวบาดมือ
ตายซ้ำแน่แม่ มันเป็นจังไดซะบังกันน่ะ กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
โอ้
ใช่ล่ะเป็นจังได
แสบ
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วแม่มึงนี่ ตาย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  มึงเกี่ยวเขาเปลี่ยนบ่ กูว่าแล้ว คันกูเว้าหยังมึงอย่าเถียงกูช็อตช็อตหลายบาทนี่เทวดาบ่พร้อมมึงเป็นจังไดบาทนี่คันกูเว้าหยังนั่น คันกูนั่งห่มมึงก็เลี้ยวเบิ่งตะกูมึงมาเบิ่งเกี่ยวจักเถี่ย เฮ้ย นี่จะเป็นมึงน้อยลูก
เย่แล้วเจ้าอยู่สายคือว่ามาเกี่ยวข้าวกับย่า
อยู่พี่แล้ว แม่นผู้ใดล่ะมา
คือว่ามาเกี่ยวข้าวเมียคือนั่งอยู่ซื่อๆ
เอ้าเกี่ยวเบื่อบาดใหญ่มึงเนี่ย คันกูว่าคัด
เขาเลิกบ่ล่ะ
โอ้ยเขาเลิกกันแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ตายดอกว่าซ้ำนี่กูคัดเลียดไว้แล้วคันว่าสั้นพุ่นน่ะเลียดถ่วมให้หน้าอยู่พุ่นน่ะ
แม่นติเอ้ย ข่อยเบิ่งกันน่ะ ป๊าดคือเขาเลิกแท้
เฮ้ยมึงบ่ทันได้เบิ่งมึงก็ว่าเขาเลิกเนาะเอียนี่เอ้ย ผ่าห่ออยู่ปานใดก็ได้
แม่ปานนั้นคือว่าเลียดเต็มให้หน้าอยู่
พูดน่ะห้องเปิ้งเปิ้งกูว่ามันเลียดกูว่าเลียดค่อยพุ่นตัว เอามึงให้เห็นหยังซ้ำนี่มันบ่ตายดอกอันอย่างอื่นเขาเลิกก็นี่ยังบ่ตาย
แม่ใหญ่ข่อยสิบ่ตายติแม่ใหญ่
ตายจังไดเดี๋ยวนี้
แล้วเบิ่งแน่เลียดบักหลายเขาก็บักเลิก
มึงเศร้าหายมึงเศร้าหายเศร้าหายมึงมาเกี่ยวเขาเป็นบ่มื้อนี้
แม่น
ฟ้าวลงไปเกี่ยวเขามันบ่ตายดอกซ้ำนี่ ไปอีนี่ก็ได้พามันลงไป
นี่แม่ย่ามานั่งตันทางอยู่นี่
เอาเยี่ยมหัวกูตีซูนั่น หัวมันหัวกูเนาะ โอ้ โอ้กูคือเบื่อคือปั่นเบื่อเห็ดแท้น้อน่ะ
เกี่ยวนี่ล่ะอีหล่า
โอ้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 บ่ได้บ่ได้บ่ได้บักทิศนี่มันบ่เบิ่งมีหูมีตามันเอาลูกเอาเมียก็ได้ เฮ้ย ปวดสมอง เฮ็ดเวียก ปานคนป่วย นั่น เสียเวลำเวลา เฮ็ดหอดเกี่ยวบาดมือ บางดูอีน้องกับพ่อบันกันเลยบาดนี้เกี่ยวน่ะเอ้ย อีนี่สิได้ผัวนำบ้านเขาบ่น้อบาดนี้ เกี่ยวไว้ไว้ในเปียงนั่นน่ะ เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วในเปียง ซ้ำออย เกี่ยวเขาซ้ำนี่เกี่ยวบาดมือเกี่ยวจนหัวงอกป่านนี้ยังบ่ทันได้บาดกูจักเทียอยู่เนี่ย
เฮ้ยแม่ใหญ่อันนี้แต่แม่นมาจมดู เจ้าคือบ่หาผัวฝรั่งพู้นเจ้าสั่งอยู่นำได้แท้
ฟังแต่ละนาง มันมันมันตีขอรออันใดทั้งในบ้าน
ห่วยพ่อบ่แม่นควายเป็นเสี่ยวเจ้าผู้ใหญ่สอนเสียติพ่อ
เฮ้อ
ควายแหมเรามาถามหาบางหัวค่ำนี่แหม
บ่แม่นนะตีขอจังซี่มันเป็นตีขอประชุมเพราะว่าดิ
แม่นบ่ล่ะเรามาถามหากับข่อยอยู่เด้บางหัวค่ำนี่แหม
บ่บ่บ่ตีขอประชุมพอสิไปประชุมนำเขาบ่เกินได้ยินผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้าอยู่
แม่นบ่
ว่าสิซุ่มกันอยู่มื้อแลงบุญว่าสิเอาบุญว่าซั่น
โอ้ คนนี้มีบ้านบ่ วันหน้า วันหน้า
โอ้ยเสียงหมาคือเสียงคนน้อนั่นน่ะ
หัว พอเจ้าอยู่บ่
บ่อีพ่อไปประชุมแล้ว มาขึ้นมาพี่อ้าย
เดี๋ยวสักอ้ายขอขึ้นไปนี่เด้อ
อ้ายเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวปูสาดให้นั่งก่อนเด้อ
เอาปูกับปูตัวละ โอ้ย ดีเนาะเนี่ยเจ้า สากันไม่สากันงามกันงาม
มามีเมียกินน้ำก่อนอ้าย นะ
หวาน
เอาอีกคันอ้าย หวานเอาอีกตัวอ้าย
กินอะไรก็หวาน
หวานเอาอีกตัวอ้าย
พ่อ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  สมสมแล้วสมแล้ว พ่อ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  สมสม
ข่อยนึกว่าแต่มันสิหวานหมดโอ่งแหม
แล้วสมแล้ว เออไอ้ก็ว่าไปสละ เนี่ยกระบองไปตั้งไว้พุ่นให้เนี่ย มาพ่วนมาได้บัด
กินข้าวแลงไปละไอ้เสี่ยง
กินแล้วไอ้กินแล้ว
ผู้บ่าวทางบ่เด้
โอ้ยเกิบผู้ใดนี่
เกิบพ่อข้อยนี่แหล้วอ้าย
เจ้าว่าข้อยกล้าดึกเกิบพ่อเจ้าลงเรือนบ่
เฮ้ย หลายบักเสียง มึงก็สะบันเว้าสาวบ่เป็นคักเนาะบ่บ่ตือได้ค่าดองเด้เนาะ มันไปยุ่งอีหยังกับเกิบกูอยู่นั่นหึ
เกิบอีพ่อข้อยเดะนั่นเจ้าสิกล้าดึกอยู่ติ
มา ภาษาเกิบเป็นหยังข้อยสิบ่กล้า
โอ้ยโอ้โอ้ โอ้